ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายยุทธนานาคเรืองศรีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ปิดโครงการการฟื้นฟูสมรรถภาพรูปแบบชุมชนบำบัดในทัณฑสถานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตรุ่นนำร่องณทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางตามนโยบายของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์มอบให้กระทรวงยุติธรรมโครงการนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกลุ่มผู้ต้องขังที่มีพฤติกรรมติดยาเสพติดจำนวน หนึ่งร้อย คน และผู้ต้องขังที่ทำหน้าที่ เอ็กซ์ Staff จำนวน แปด คนเน้นให้สมาชิกได้รับการฟื้นฟูที่ครอบคลุมทุกมิติและมีคุณภาพชีวิตที่ดีลดพฤติกรรมที่จะนำไปสู่การกระทำผิดซ้ำ ชาวบ้านจำนวนมากเดินทางมารวมตัวให้กำลังใจรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านพรานที่จะขึ้นรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านพรานที่บริเวณพระอุโบสถโดยมีพระชั้นผู้ใหญ่เจ้าคณะอำเภอแสวงหามาร่วมพิจารณาและมีชาวบ้านจำนวนมากมารวมตัวยื่นหนังสือคัดค้านการแต่งตั้งในครั้งนี้ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แสวงหาและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแสวงหามาดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดชาวบ้านก็มีกันสองกลุ่มมีทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านมายื่นหนังสือโดยต้องรอให้พระชั้นผู้ใหญ่พิจารณาอีกครั้งว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรซึ่งทางคณะสงฆ์ยังไม่พิจารณาการแต่งตั้งทางเจ้าอธิการถนัดได้เดินทางกลับไปยังวัดหนองยางและได้ส่งเรื่องในการคัดค้านและการแต่งตั้งครั้งใหม่ให้ทางพระชั้นผู้ใหญ่ดำเนินการพิจารณาต่อไปส่วนชาวบ้านก็แยกย้ายกันเดินทางกลับบ้าน กองกำลังบุรพาร่วมกับชุดควบคุมทหารพรานที่ สิบสอง สกัดจับชายไทย ห้า ราย ขณะลักลอบเดินเท้าข้ามแดนจากฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชา สู่พื้นที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว สอบสวนเบื้องต้นพบว่าเป็นนักพนันที่เดินทางข้ามไปเล่นคาสิโนในปอยเปตหลายเดือนก่อน รู้จักกันระหว่างเล่นพนัน กระทั่งเล่นจนเสียหมดตัว ถึงขั้นต้องจำนำหนังสือเดินทางแลกเงินเพื่อเล่นต่อ แต่สุดท้ายก็พ่ายจนหมดกระเป๋า ไม่มีเงินกลับบ้าน ไม่มีเอกสารผ่านแดน จึงวางแผนลักลอบกลับไทยโดยพบกับอดีตผู้ช่วยเชฟร้านอาหารไทยในปอยเปตจึงตัดสินใจเดินเท้ากลับไทยพร้อมกัน ห้า คน ใช้เส้นทางธรรมชาติแต่สุดท้ายก็ถูกรวบตัวก่อนที่จะถึงไทย นอกจากนี้ยังสกัดจับคนไทยลักลอบข้ามแดนคืนเดียวสองกลุ่ม พบทั้งเหยื่อที่ถูกหลอกและสมัครใจร่วมขบวนการคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ กลุ่มแรกเป็นหญิงไทยสามรายถูกจับกุมขณะลักลอบกลับเข้าประเทศบริเวณบ้านคลองลึกให้การว่าถูกบุคคลชักชวนให้ไปทำงานแม่บ้านในตึกคาสิโนย่านปอยเปตเข้าใจว่าเป็นงานสุจริตภายหลังกลับมานายจ้างชาวจีนพยายามบังคับให้เปิดบัญชีธนาคารในไทยเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นบัญชีม้าจึงตัดสินใจหลบหนีส่วนกลุ่มที่สองสมัครใจเดินทางข้ามไปปอยเปตร่วมกระบวนการเปิดบัญชีม้าโดยพบเห็นประกาศรับเช่าบัญชีผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ตกลงค่าตอบแทน สามพัน ถึง แปดพัน บาทต่อบัญชีโดยมีการเปิดบัญชีในไทยก่อนและถูกส่งตัวข้ามแดนไปสแกนใบหน้าในฝั่งกัมพูชาแต่เมื่อบัญชีถูกอายัดและหมดประโยชน์ขบวนการก็ปล่อยทิ้งกลุ่มผู้ต้องหาก็ต้องจ่ายเงินคนละ สองพันห้าร้อย เพื่อหาทางกลับไทยเอง ชาวเชียงใหม่สุดทนรถบรรทุกขนทรายของโครงการขุดลอกแม่น้ำปิงหลายจุดสุดชุ่ย ขนดินทรายปล่อยน้ำดินทรายลาดเต็มถนน แถมไม่ปิดคลุมท้ายบรรทุก ส่งผลให้เกิดฝุ่นฟุ้ง ดินทรายเต็มถนนสร้างมลพิษทางอากาศ และเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุทางจราจร วอนผู้ดูแลคุมเข้มก่อนออกจากจุดที่รับทราย ออกมาวิ่งบนถนน แม้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่จะจัดรถทำความสะอาด ฝุ่นผงตามถนนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ได้ ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ได้แต่ถ่ายภาพลงโซเชียลเรียกร้องให้ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบโครงการคุมเข้มมาตรการเรื่องนี้ สำนักพัฒนาพื้นที่และชุมชนหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เปิดเวทีแข่งขันรังสรรค์เมนูแห่งฉะเชิงเทราสร้างต้นแบบเมนูท้องถิ่นสู่สากล ชูซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร เสริมแกร่งเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ อี อี ซี ในการแข่งขันรังสรรค์เมนูแห่งฉะเชิงเทราภายใต้โครงการยกระดับภูมิปัญญาสู่การรังสรรค์เมนูแห่งฉะเชิงเทราเป็นการดำเนินโครงการยกระดับภูมิปัญญาสู่การรังสรรค์เมนูแห่งฉะเชิงเทราร่วมกับภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนเน้นการศึกษาข้อมูลภูมิปัญญาและองค์ความรู้ด้านอาหารของชุมชนในจังหวัดนำเข้าสู่ฐานข้อมูลองค์ความรู้ชุมชนต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่มทั้งในมิติของการลงทุนภาคอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์